สวัสดีค่ะ พระพุทธเจ้าได้จัดโหมดของการให้ทานว่าเป็นมหาทาน ว่าเป็นยอดสุดของทาน คือการรักษาศีลห้าค่ะ ถ้าพวกเรามารักษาศีลห้า เราก็มาดูแลกายวาจาใจของเราเนี่ยค่ะ ไม่ให้ไปเบียดเบียนใคร ถือว่าเป็นการให้ทาน เป็นมหาทานชั้นสูงสุดเลยค่ะ ลองมาฟังกันดูค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นท่อธารแห่งบุญ เป็นที่ไหลออกแห่งกุศล นำมาซึ่งสุข เป็นไปเพื่อยอดสุดอันดี มีสุขเป็นวิบาก เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขอันพึงปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ค่ะ การให้ทานทั้งหมดเลยค่ะ ที่ศึกษามาที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ค่ะ คือการรักษาศีลห้า คือการให้ทานสูงสุดยอดสุดเลยค่ะ คือเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรค่ะ แค่ดูแลกายวาจาใจของเราเนี่ยค่ะ ไม่ให้ไปทำความเดือดร้อนให้ใคร ถือว่าเราได้ให้มหาทานชั้นเลิศสุดเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ